ก๊อปเสมือนเลย ปัง เฮ้ย
<coughs>
อะไรนะพี่ ยืมเงินเหรอพี่ อ๋อส่งเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวผมโอนไปให้พี่ ปัง อุ้ย
อ่ะอันนี้อะไรอีกล่ะน้องหรือ
อ๋อ จะดมตามโปรเซียนะผมไม่ใช้ดมใช้ทาได้นะผมมาหอมสดชื่นแน่นอน
ฟังดีๆนะน้อง น้องเอาจริงๆนะ
ครับว่าไงพี่ชายว่าไง
สมเพศโง่
ฮะ
ควายให้แค่นั้นแน่ ร้อนวิชาวะเฮ้ย ร้อนวิชา1-1ว่า อยากโดนยิงหัว โดนยิงที่เบ้าตาว่ะ มองไม่เก็ต หรืออยากจะมี เบื่อว่า ร้อนวิชาว่า เอ้ย ใส่หมวกเก็บทรงหน่อยละกัน ฮะ บุญยฤทธิ์โพวัน พอดีไปเปล่า โหลครับ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับน้องมีอะไรครับ
พี่จะเจอกับผม1-1ใช่ไหมพี่จะไหวกับผมเปล่า
คือช่วงนี้พี่ร้อนวิชาอยู่เหมือนกันน่า
เมื่อกี้ก็ร้อนไปร้อนร้อนเหมือนกันครับสุ่มไททันไปหมดไป9,000เพชร
ร้อน อ๋อคือนั้นเขาไม่เรียกร้อนเขาเรียกโง่ครับ
ฮะ อะไรนะ
เปล่าครับน้องถ้าเราแบบว่ามาท้าพี่ตอนเนี้ยพี่ว่าเราไม่น่าจะไหวนะ เพราะตอนนี้พี่มันร้อนจัดเลยตอนเนี้ย
ใช่แล้วพี่ โอ้ได้ครับพี่ได้เลยพี่ชายผมสร้างแป๊บเดียวเท่านั้น
ครับผม ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ
คือวันนี้ผมตึงด้วยผมบอกเลย
ตึง
ผมมากับชุดที่ตึงที่สุดในโลกแล้วถ้าพี่เจอหน้าผมก็เม็ดเดียวอ่ะ
โอเคโอเคพี่จะการตอนเนี้ยต้องการอะไรแหละ
ผมเล่นในมือถือนี่
โอเคพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเราพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเราร้อนตัวทำไมอ่ะ
ครับ ไม่ได้ร้อนไม่ได้ทำอะไรเลย
น้องทำอะไรอ่ะ
เปล่าพี่
ไอ้ยชุดใหม่ด้วยชุดใหม่ด้วย ชุดปัญญาอ่อนเฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
ฮะเปล่าไม่ใช่เปล่าเปล่า
อะไรนะ เอาให้ปลายไม่ติดเอาละพี่ชายพอดีว่ามันไม่ค่อยเข้าล็อกเข้ามงเข้าไม้เข้ามืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคน้องชายพี่ได้เสมอถ้าเราต้องการอ่ะ ทำไม เราเล่นพิวอย่างว่า แต่เล่นโง่อะ
อุ้ย โทษพี่ชายเมื่อกี้ผมไปกินข้าวมาแต่ผมไม่รู้ว่าบอทมาเล่นจนจะชนะเขาเข้าแล้วเหรอ มันเต็มกระบาลเลยเหรอพี่
มันแปลกๆนะพี่ว่าเราอ่ะ
คือผมไปหัดในมือถือมาแบบหัดมานานแสนนานนะพี่เอาง่ายๆเลย
อ๋อ
เพื่อมาโคตรพี่โดยเฉพาะเพื่อวันนี้เลยผมเตรียมการมาตั้งนานเพื่อวันนี้วันเดียวเลย
เรา เรารู้อยู่แก่ใจก็ดีแล้วว่าพี่ตึง มาเลยพี่ไม่ค่อยพูดเยอะนะเกมนี้พี่บอกเลย
เออ ดีนะไม่โดดไป ปัง เฮ้ย อ๋อเมื่อกี้ลงไปเอาแก๊ปมาพี่ผมสั่งข้าวไว้ไง
อ๋อคือเราสั่งข้าวไว้
เมื่อกี้ ผมสั่งข้าวไว้โถ
อ๋อแล้วก็ไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกโอ้โห
ผมไม่รู้ไงว่าพี่จะเอาเลยอ่ะผมไปลงไปกินไปเอาข้าวมาเมื่อกี้
อ๋อสั่งแก๊ปหนึ่ง
โทษเลยพี่โทษ แล้วเมื่อกี้พี่ยิงใครพี่ยิงบอทเหรอ
น่าจะเป็นบอทแหละน้องแต่ว่าสั่งแก๊ปแล้วหนึ่งสั่งแก๊ปแล้วหนึ่ง ไม่พี่ไม่ได้อะไรพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจเรา สั่งแก๊ปแล้วหนึ่ง
ฮะอะไรนะ
ฮะว่าพี่อ่ะพี่ก็พูดตามเราพูดไง
อุ้ย
อ่ะอ่ะอันนี้อะไรอีกล่ะน้องหรือ
อ๋อ จะดมตามโปรเซียนะผมใช้ดมใช้ทาได้นะผมนะหอมสดชื่นแน่นอน หายใจลำบากหายใจไม่ลำบากแน่นอนนะครับผม
คือเมื่อกี้บอทเล่น
บอทโอ้โหมันผมปล่อยบอทไว้ขอโทษเลย
โอเคโอเคน้องพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจเราอยู่ทำไมพี่จะไม่เข้าใจ
ยุ่งช่วงนี้ยุ่ง
ทำอะไรอะนอน
<laughs> พี่ใจเย็นดิ
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงปืนถึงกับดุ้งเลยนะน่าได้ยินแค่เสียงปืนนะน่า เราได้ยินแค่เสียงปืนเราถึงกับดุ้งเลยเหรอ เกินไปเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย <coughs> ไม่ได้เหลี่ยมนะ ฮัลโหลครับรถเมล์ไหมครับสาย8888บ้างครับข้างหน้าเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ผมไปยืนรอรถเมล์มาพี่ขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจละ
สาย 83 มาเปล่าสาย83 85เปล่า
โทษครับพี่เมื่อกี้มันรถจะเรียกรถกลับบ้านไง
ไม่แต่เอาจริงๆนะเมื่อกี้เราไม่น่ายิงโดนนะเมื่อกี้แบบถ้าเป็นเราจริงๆอ่ะ
เนี่ย
เราให้ใครเล่นให้หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่มีใครเล่นให้ครับพี่ผมแบบผมเองเลยสดๆเลยเล่นมือถือแบบ
ไม่ถ้าเมื่อกี้เป็นเราอะเรายังโง่กว่านี้ไงจริงๆฮะเคยเห็นสเต็ปจูบแขวป่ะน้อง ฮะ
โอ้ย เอาหน่อยพี่ อุ้ย
เราอุ้ยอะไรอ่ะ
ฮัลโหลอะไรนะแม่ กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเมื่อกี้แม่ผมโทรมาเป็นห่วงผมเมื่อกี้
อ๋อ อัดตัว
อุ้ย ไป เมื่อกี้ผมให้หลานเล่นเมื่อกี้หลานมันบอกอยากขอวัดเหลี่ยมวัดเชิงหลานผมมันขออยากลองไงหลานมันอยากรู้ฝีมือผมก็เลยให้มันลอง โทษพี่
สั่งแก๊ปโฆษณาของหลานเล่น
มัน โทษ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 ขอโทษได้ไหมล่ะ
อ้างไม่พอยังจะอ้างไปอีกเปล่าเปล่าน้องแบบพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ฮะ
ให้พี่เอาจริงยังอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ควยเอ้ยมันยุงมันมาตอมอะไรไว้ฮะคันหมดแล้ว
เมื่อกี้ อ๋อ อ๋อยุงมันตอมเหรอพี่เมื่อกี้
ใช่
ยุงมันตอมใช่ไหมเมื่อกี้
ยุงมันแคมป์เยอะไปหน่อยวะต้องใช้ไบกอนแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อมันเยอะไปนิดนึงมันเยอะไปนิดนึงใช่ไหม อ๋อก็เข้าใจ
ทำเป็นเชิงตึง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 
อุ้ย
ทำเป็นเชิงตึง
เอาได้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 ขอปัญญาแป๊บได้เวลาพี่
คือเราหวั่นแหละเนี่ยเห็นไหมคือพี่ยิงแค่ยิงเราแค่เม็ดเดียวเองอะคือเราถึงกับสั่นเลยอะพี่ก็งงเหมือนกัน
เออความหวั่น อุ้ยขอโทษพี่ชายเม็ดเดียวเลยเหรอ อุ้ย
มันเกิน
มันต้องขอโทษจริงๆนะ
อันนี้มันไม่เริ่มไม่ใช่แล้วมันว่ามันแปลกๆไปแล้วอะ
มันจะแปลกได้ไงล่ะผมหัดไว้อย่างดี
เราให้ใครเล่นให้หรือเปล่าหรือยังไง ฮะ
ไม่ใครเล่นเลยผมเองเลยผมเองเลย
พี่ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วอะมันน่าใช่ว่ะ
มันไม่แปลกหรอกพี่ชายเนี่ยมันแบบกำลังดีเลยอ่ะ
ปกติเราจะโง่เราจะควายกว่านี้นะ
ฮะอะไรนะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เลยนะใช่
อ๋อโอเคโอเค
อืมก็
หูฟังแม่งไม่ค่อยดีเลยว่ะพี่แม่งเหมือนได้ยินอีกคำนึงเลยอ่ะ
เออ เราซื้อของปลอมมาเปล่า
มันของปลอมมาดิของก๊อปก๊อปปี้อะ ก๊อปเสมือนเลย
ปัง
อุ้ย
<coughs>
อะไรนะพี่ ยืมเงินเหรอพี่ อ๋อส่งเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวผมโอนไปให้พี่โอเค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 แค่นี้แหละ
มีคนมายืมตังค์
โอเคโอเคมีคนมายืมตังค์เมื่อกี้
อ๋อคือเมื่อกี้ ไม่ได้มองหน้าจอ
ไม่ได้มองเลยผมไม่ได้ใส่ใจหน้าจอเลยเมื่อกี้เขามอง
อ่า พี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจเรา
ผมยังไม่ทันมองเลยเมื่อกี้หน้าจอ
แต่เราเข้าใจเราเข้าใจเราสั่งแก๊ปโฆษณา มีคนมายืมตังค์เข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจ เฮ้ย
อุ้ย เมื่อกี้พี่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเราอัดตัวพี่ไงเกาะพังเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อเกาะพังเลยดิ
ใช่
จะบอกว่าไม่มีหัวเลยเดี๋ยวเมื่อกี้
ไม่มี เกาะแทบพังอ่ะเกาะแทบแตกอ่ะเกาะแทบกระจุยอ่ะเรายิงอ่ะ แลกเลือดกันไปเลย แลกเลือด มันแปลกมันแปลกจัดเลยอะจริงๆนะเอาจริงๆแล้วเราจะควายกว่านี้นะพี่ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ผมหัดเล่นผมเล่นสี่นิ้วไงเดี๋ยวนี้ผมแบบเป็นสี่นิ้วแล้วไงมันเลยแบบพิวนิดนึง
อ๋อ โอเคโอเคน้องพี่พอเข้าใจได้อยู่
แบบ แบบหัด เมื่อก่อนผมเล่นสี่นิ้วไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผมหัดเลยห้าหกนิ้วเลยเดี๋ยวนี้
สุดยอด
หลายนิ้วเลยอ่ะ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
ไม่พี่ยิงสองนัดไงพี่ไม่ได้กดแช่พี่ยิงสองนัด
ฮัลโหล อ๋อ อ๋อนึกว่าพี่จะ เฮ้ย ผมนึกว่าพี่จะแบบเหมือนจะแบบเรียกรถเมล์กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้
ไม่มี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 
เฮ้ย
เต็มหัวนะน้อง
อะไร สาย888หรือเปล่าครับ
ฮะ
พอดีพี่ชายผมอยากกลับบ้านเมื่อกี้
ฮะ เราว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่มีนะครับ
อ๋อเปล่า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 พี่ชายเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรพี่ไม่ได้ยืนรอเอ้ยไม่ได้แบบรอเหมือนรอป้ายรถเมล์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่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 
อ๋อ มุมมองผมช้าดิถ้างั้นน่ะ
คือพี่ ใช่คือพี่กระโดดปาดไปปาดมาแล้วก็ยิงเราสองเม็ด
อ๋อพี่แบบโดดไปโดดมาแล้วโป้งเข้าหัวเลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับน้อง
ลูกซองแบบเม็ดเดียวเลย
ใช่ครับ
ไม่ แต่ลูกซองพี่เหมือนแม็กจะเยอะด้วยนะไหนลูกซองเนี่ย
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวพี่ไม่ชอบยิงเยอะเท่าไหร่
อุ้ย อ่ะพี่พอจะมีเป็นนงเป็นเนตอะไรเงี้ยผมสักกล่องไหมอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีไม่มีเกม bug เกม bug มันไม่มีให้ไม่มีให้เกมเนี้ย
ไม่มีให้เลย
ใช่ครับ เกมนี้ไม่มีให้เกมนี้ไม่มีให้
อุ้ย เศร้า
เมื่อกี้ขึ้นอะไรสังหารหรือยิงหัววะน้องพี่มองไม่ทันว่ะ
เย็นโล เย็นโล
No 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 red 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 no yellow red red
เว้ย
อะอะไรน้อง
สวัสดีครับสาย888สวัสดีครับสาย888พี่ผมจะอยากเรียกรถกลับบ้านไงพี่เมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย อะ
เฮ้ย
สังหารอัดตัว
มันเต็มหัวเลยมันเละเละเลยเละแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
<laughs> สังหารอัดตัว
เละเถือกเลยพี่ โอ้โหเกมบั๊ก
พี่แม่งท้อไปฮะแบบโดนอย่างเงี้ย
เอา มือถือผมพอได้อยู่ไหมพี่การเล่นมือถือผมอะ
เอาจริงๆนะ ฟังฟังฟังดีๆนะน้อง น้องเอาจริงๆนะ
ครับว่าไงพี่ชายว่าไง
สมเพศโง่ควายให้แค่นั้นแน่ไม่ได้เก่งฮะเปล่าไอ้เกตพี่บอกไอ้เกต
ฮะ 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 อ๋อไบเก็ต
ใช่ไอ้เกตมันกวนเมื่อกี้เกตมันกวนพี่ด้วยไง
อ๋อโอเค อ๋อไอเก็ตมันกวนพี่เมื่อกี้
ใช่ครับ
โอ้ผมว่าอยู่โอเคโอเคพี่ขอบคุณมากครับ แค่นั้นเลยพี่เอ้ย
ไปละไปไหนก็ไป ร้อนวิชาจริงไหมล่ะกูไอ้เหี้ยแพ้เลย ร้อนวิชาไหมล่ะร้อนเลยร้อนวิชานะ <laughs> ร้อนวิชาไหมล่ะโดนพวกให้7-5หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้เมื่อกี้